ขอบคุณนะอาตมาอยากพูดถึงสองส่วนก่อนก็คือส่วนพระสงฆ์ ก็อยากจะกราบพระสงฆ์ทั่วประเทศว่าสิ่งที่ทำเนี่ยไม่ได้มีเบื้องหลัง ไม่ได้ปกป้องใครไม่ได้ปกป้องคนใดคนหนึ่งไม่ได้ปกป้องวัดใดวัดหนึ่งแน่นอน ด้วยสิ่งที่พวกผมกระทำนี้ ทำเพื่อปกป้องความถูกต้องความดีงามเพื่อพระศาสนาเพื่อสังคมสงฆ์เราจะเดินหน้าต่อไปได้เพราะฉะนั้นอยากกราบพระเถระและก็พระสงฆ์ทั่วประเทศว่าวันนี้ พุทธศาสนาเรามีภัยวันนี้คณะสงฆ์เราประสบปัญหาวันนี้เราจะมีคน16คนมาเขียนกฎหมายใหม่ให้เราได้ปฏิบัติมาล้มล้างของเดิมและมองพระสงฆ์ในแง่ลบมีเงื่อนไขมีวาระในการที่จะเข้ามาจัดการพระสงฆ์และกิจการในพระศาสนาย้อนถอยหลังไปไม่รู้กี่ปีกี่ชาติคือการที่จะต้องเอาโยมมาปกครองพระซึ่งไม่มีธรรมเนียมที่จะปฏิบัติอย่างนี้ผมจึงกราบวิงวอนพระเถระและก็พระหนุ่มเณรน้อยทั่วประเทศว่าผมคงมีกิจกรรมคงมีอะไรเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นจากนี้ไปจนถึงวันที่ 12 มีนาคม 2558 ขอนะครับขอท่านทั้งหลายได้มาร่วมกันกับผมได้มาร่วมกับองค์กรชาวพุทธเพื่อเราจะได้ปกป้องและพิทักษ์พระพุทธศาสนาแม้ผมเองจะโดนอะไรมากมายจะโดนเขียนประวัติขึ้นมาใหม่จะทำอะไรมากมายแต่ผมยินดีครับไม่มีปัญหาผมอยากกราบวิงวอนพระหนุ่มเณรน้อยและพระมหาเถระทุกท่านสำหรับญาติโยมอาตมาให้ความมั่นใจกับท่านทั้งหลายว่าอาตมาไม่ทำอะไรนอกรีตไม่ทำอะไรที่ผิดไปจากพระธรรมวินัยและไม่ทำแบบนักการเมืองไม่ทำตัวแบบนักการเมืองไม่พูดไม่จาไม่แสดงออกในทางที่ก้าวร้าวแต่ให้เหตุให้ผลและเดินหน้าต่อไปถ้าพระสงฆ์ออกมาบิณฑบาตก็อยากให้ญาติโยมออกมาร่วมกันใส่บาตรเยอะๆถ้าโยมมาช่วยกันใส่บาตรเยอะๆที่ตรงไหนอย่างไรก็คงจะได้บอกกันอันนั้นก็จะเป็นส่วนที่สำคัญที่ทำให้พวกเราได้ปกป้องได้พิทักษ์พระพุทธศาสนาและได้บอกกับผู้คนที่มีอำนาจในบ้านในเมืองว่าวิธีอย่างนี้ไม่ถูกไม่ต้องขอให้เข้ามาในทางที่ถูกที่ต้องที่ดีที่งามเพราะฉะนั้นเราเป็นพุทธบริษัทด้วยกันทั้งพระผมอยากกราบวิงวอนท่านทั้งหลายว่า 1 ให้ศึกษาปัญหาให้เข้าใจร่วมกันและมาร่วมกับผมสำหรับญาติโยมนั้นอาตมาอยากให้ท่านทั้งหลายมาร่วมกันใส่บาตรให้มากๆจะเป็นประโยชน์ต่อการปกป้องคุ้มครองพระศาสนาในครั้งนี้